สวัสดีครับวันนี้นะฮะมีเรื่องราวดีๆนะครับจาก เพจแห่งหนึ่งนะครับเจาะเวลาหาอดีต ก็เป็นเรื่องราวของเครื่องบิน Airbus นะฮะสามแปดศูนย์นะฮะ ก็เดี๋ยวมาฟังกันเลยนะฮะผมจะเล่าให้ฟัง ตามเนื้อหาที่อยู่ในเพจแห่งนี้นะครับ นะฮะเรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่านะครับ เครื่องบิน Airbus สามแปดศูนย์ ลำหนึ่งนะฮะกำลังบิน เดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ โดยบินที่ระดับความสูง สามหมื่น ฟุตนะฮะด้วยความเร็วคงที่ แปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่แล้วจู่ๆนะฮะก็มีเครื่องบินรบแบบยูโรไฟเตอร์นะฮะที่บินมาด้วยความเร็ว สอง เท่าเสียงปรากฏขึ้น สอง ลำนะครับ นักบินของเครื่องบินขับไล่เจ็ตเนี่ยนะฮะก็ลดความเร็วลงนะครับเพื่อที่จะได้บินคู่ขนาน ไปพร้อมกับเครื่องบิน Airbus สามแปดศูนย์ นะครับ จากนั้นนักบินเครื่องบิน Eurofighter ก็ได้ส่งวิทยุทักทายนักบินของเครื่องบินโดยสารว่านะฮะ เครื่องบิน Airbus คงเป็นเครื่องบินที่น่าเบื่อใช่ไหมนะลองดูนี่สินะฮะว่าแล้วนักบินเครื่อง Eurofighter ก็ได้ม้วนเครื่องบินเจ็ตของเขาออกจากเครื่อง Airbus นะแล้วก็ทำการเร่งความเร็วจนทะลุกำแพงเสียง จากนั้นก็ทำลูปนะฮะด้วยการบินไต่ระดับความสูงแบบฉับพลันนะฮะก่อนที่จะดำดิ่งเครื่องบินลงไปในที่ระดับน้ำทะเล และบินคู่ขนานกับเครื่องบิน Airbus อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะวิทยุถามนักบิน Airbus นะฮะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับนักบิน Boeing ตอบว่าน่าประทับใจมากนะครับแต่ตอนนี้ขอให้ดูนี่นะครับ นักบินเครื่อง Eurofighter เนี่ยก็บินดูเครื่อง Airbus นะแต่ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับเครื่องบิน Airbus มันก็ยังคงบินตรงบิน ระดับไปด้วยความเร็วคงที่เหมือนเดิมนะฮะหลังจากผ่านไป ห้า นาทีนะฮะตอนนั้นนักบิน Airbus ได้ตอบได้สอบถามนักบิน Eurofighter ทางวิทยุว่า เห็นอะไรไหม คุณนักบินรบนะฮะนักบินเครื่อง Eurofighter วิทยุตอบแบบงงๆปนสับสน อบอกว่าเฮ้ยนั่นคุณทำอะไรเนี่ยนะฮะ นักบิน Airbus ตอบพร้อมเสียงหัวเราะว่าผมลุกขึ้นยืนยืดแข้งยืดขาของผมโดยเดินไปที่ด้านหลังของเครื่องบินนะฮะจากนั้นก็เข้าไปในห้องน้ำเสร็จแล้วก็ออกมานั่งนั่งดื่มกาแฟและทานขนมเค้กอบเชยนะฮะแล้วก็ นั่งจีบแอร์โฮสเตสนะเพื่อนัดหมายกันว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดีนะครับหลังจากที่เครื่องลงนะฮะซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้ก็จ่ายให้โดยนายจ้างของผมนะฮะ ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยบทสรุปก็คือนะฮะไม่รู้เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะแต่บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือเมื่อคุณยังอายุน้อยอยู่เนี่ยความเร็วและความตื่นเต้น ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ดีมากนะฮะกับชีวิตนะครับแต่เมื่อคุณอายุมากขึ้นและฉลาดขึ้นความสะดวกสบายและความสุขกายสบายใจเป็นสิ่งที่ดีมากกว่านะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มาจากเพจ เจาะเวลาหาอดีตนะครับนะฮะ ก็มีการ แชร์กันไปถึง สามพัน แชร์นะมีคอมเมนต์ สี่ร้อยห้าสิบแปด คอมเมนต์ทีเดียวนะมีคนกดไลค์ กดไลค์กด emotion ต่างๆหัวเราะ นะฮะ หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นนะฮะก็เป็นเรื่องราวสนุกสนุก ที่ฮาฮาปนสาระเอามาฝากกันในวันนี้นะครับโอเค แล้วมาพบกันใหม่ครับ